Yeah, but up to you เด้อ
No, I'm not gonna eat, but if you like one, I
สวัสดีค่ะ มาอีกรอบหนึ่ง ตะกี้นี่มันตะกี้นี้เอ่อไอ้นี่หายไปค่ะ สัญญาณหายนะคะตะกี้นี้สัญญาณหายก็เลยมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะมือเจ้าค่ะ เดี๋ยวนังบีซีไฮเบิงเด้อ
I will take rib.
นะคะ หืม
I will take cheese
เซ็กชิป
rib.
เนี่ยค่ะมือเจ้าไอสติก
จ้ะ
จ่าอย่างบรรยากาศดีมาก You turn it off before.
Yeah, but sure.
กับเบิงที่ล่ะ ฟังเบิงที่ล่ะ
Yeah.
ฟังเบิงได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะ ทุกคนค่ะ ได้ยินเสียงนางบีอยู่บ่
Yada. Yada.
เมื่อเจ้าค่ะบรรยากาศดีแฮง ค่ะ
Yada yada. Yada
เบิง
นี่เป็นโรแมนติกกับปัว
ฮะบรรยากาศดีมากนะคะเมื่อเจ้าค่ะ
โรแมนติก Dinner กับปัว
ข้างหลัง โอ้ยโรงแรมบอกเลยค่ะ ว่าโรงแรมดีมากนะคะ สวยมากค่ะ สวย งามมิลีงามแฮงงามขึ้นน้องบี <laughs> น้องได้ถ่ายรูปกับพี่ด้วยเมื่อคืน พ่อกันยุไซเมื่อคืนที่ไหนคะ เออยุไซทำไมนางบีไม่ไปงานผีตาโขนนางบีมีงานอยู่พี่
นาง นางบี้
ไอสติกถ่ายรูปนางบี มึงมักกูแมนบอเออ อยากมีเงินเที่ยวเหมือนนางบีจังเลย แต่ก่อนนางบีกับบ่มีเลยเนาะเอ๋ยเนาะแต่ก่อนนางบีก็ไม่มีใช่ไหมคะ แล้วเป็นอย่างตอนนี้คือมี แล้วเป็นอย่างคือมีหลายนางบีเฮ็ดมันค่ะนางบีทำ <laughs> นางบีเฮ็ดค่ะ ดีเลยค่ะเมื่อเจ้าบรรยากาศ คือแบบ ไม่คิดเนาะว่ามันจะมีแบบ มันจะมีที่แบบสวยๆแล้วก็เงียบๆแบบนี้ ซ่อนอยู่นะคะ ที่มองไปเห็นนู่นคือเมืองพัทยานะคะพระเจ้าค่ะ เกาะล้านอยู่พุ่นค่ะ เออนะคะ ที่พระเจ้าเห็นตอนนี้ สั่งดื่มเลยไอ้สติ๊ก
อืม
สั่งเลยสั่งอาหาร
อีหยังสั่ง
เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่งอาหารเลยนะคะ ไอ้สติ๊กสิกินไวน์กับนางบีบอกอยากดื่มไวน์บ่เป็นหยังค่ะ เอี้ย
I will take this.
จ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะ
This one.
ได้ค่ะที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็คอหมูย่างนะคะ
ค่ะ
คอหมูย่าง
คอหมูย่างนะคะ
ค่ะ already she know already
Already. จ้า
อันนี้เอาผัด
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น
ค่ะ
จ้าผัดวุ้นเส้น
And Ribs?
ค่ะ
Okay.
ไอสติ๊กอยากดื่มมีอย่างบรรยากาศดีมาก
บอกแล้ว
บอกแล้ว
ดื่มดื่มดื่ม
ไอสตีฟเมาบอ
drink
บ่
บอไม่กินแอลกอฮอล์เหรอคะ
บอก
บ่กินหลาย
บอกกินอะไร
กินหลายแปลว่ากิน
กูเห็นมึงกินอยากเทียอยากกินไว้
ไม่วันนี้นอนวันนี้ลาครึ่งวันแล้วก็นอนดูอยู่
แบนบะ
คือดูตลอดกดไลค์ตลอดขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไวน์ไวน์แดงนะคะที่ที่ไม่ฝาดมากนะคะ
ไฟแดง ไม่ฝาดน่าจะเป็นแก้วหรือเป็นขวด
กินง่ายๆเอาเป็นขวดเลยค่ะ
เป็นขวดเลยเหรอคะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูให้นะคะ
โอเคค่ะ
Have the sweet wine or no?
ได้ฮะ
Sweet wine.
ไวน์หวานมีป่ะจ้ะ
ไวน์หวานมีค่ะคุณสติ๊กไปดูได้ไหมมันไม่เยอะอะค่ะคุณต้องไปชุดอะมัน not not many อะ
Go
Not many.
นิดหน่อย
have a look
But you gonna drink with me?
เอา
มึงสิกินกับกู
คันสั้นก็เอาไวน์หวาน
Huh?
สติ๊กบ่กินไวน์ฝาดบ่กินไวน์อย่างเลยกินไวน์หวานอย่างเดียว
กินไวน์หวานเหรอคะไวน์หวานมี มี
No, I'm fine. I will drink different. Take your wine. I take the...
No, but you can go pick if take
กินสาโทไปเลย
มีบ่
<laughs> โบมี
อ้าวนาน <laughs> บ่มี สาธุ
เอาไปไปไปเอาไว้หวาน
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปให้ดูกันนะคะแล้วก็น้ำด้วยไหมคะ
จ้า จ้า น้ำด้วยค่ะ
พี่ขออนุญาต
Okay, so you not take wine yet, bo?
ทวนกันนะคะ
Take the sweet wine.
But you not take yet, bo?
No, can take ไปแม่ไปเบิ้ง
ไปเบิ่งไป
ไปไปเบิ้ง
ไปเบิ้งไปให้ไอสติ๊กไปเบิ้ง
ไปเบิ้งไป
ไปเบิ้งไปว่าซั่นอยู่ไสให้ไอสติ๊กไปเบิ้งเดี๋ยวทุกคนมานั่งคุยกับนางบีนางบีเป็นคุณมีบุญแท้ว่าซั่นสวยมากเลยนะคะชื่นชมนางบีชื่นชมความมุมานะยินดีในความสำเร็จด้วยนะขอบคุณนะคะพี่สุกัญญาขอบคุณหลายๆค่ะเอื่อยนะคะตอนนี้นางบีอยู่ที่พัทยานะคะพระเจ้าค่ะดูค่ะบรรยากาศบรรยากาศข้างล่างนะคะสระว่ายน้ำก็สวยโรงแรมและห้องที่นางบีอยู่นะคะพระเจ้าค่ะที่นางบีพักนะคะคือสวยมากนางบีบอกเลยนะคะว่าสวยมากจริงๆอืมเบิงเบิงอรรถค่ะเบิงเบิงโอ้ยบรรยากาศดีแห้งดีดีอย่างบักคักเลยอันนั้นเป็นอะไรอ่ะสัตหีบเหรอบ่ฮู้คือกันค่ะป๊าดเจ้าใส่ชุดนี้ดูอ้วนจังเนาะทุกคนละเอียดจริงค่ะอีหลียอมรับคือกันนะคะเอียค่ะยังมีให้เบิงถ้าเกิดว่านางบีเอาเข่ามันก็สิเห็นมึงก็สิเห็นเสพทุกคนแหละค่ะโมเจ้าค่ะเพราะว่ามันเป็นชุดเขาเอิ้นไว้อย่างชุดชีพ้องบ่โมเจ้าบาอยู่ตรงนี้เห็นบาบ่เออ
เชิญค่ะ
อยู่ตรงไหนคะคุณพรพิมล อยู่ใส่ มันไม่เกี่ยวกันนะคะเมื่อเจ้าค่ะว่านางบีสีท้องนางบีไม่ได้ท้องค่ะ แต่นางบีอยากจะให้ทุกคนลองใส่ชุดนี้ดูเด้อ และเจ้าสิได้หู้ค่ะว่าต่อให้คนที่แบบว่าจอยๆใส่กับเบิงโตใหญ่ได้ นะคะ ดูค่ะ เบิงสัดส่วนนางบี ดูสัดส่วนนางบีถ้าเกิดว่านางบีบ่ได้ถ้าเกิดว่านางบีไม่ได้ใส่ชุดนะคะ บางทีบ่นับค่ะเพราะว่ามันเป็นสั้น ทุกคนแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นชุดที่ทิ้งตัวมูเจ้าคนที่ คนที่บ่ได้ใส่ก็อาจสิบ่เข้าใจแม่นบ่ อืมแต่นางบี กินอาหารเสร็จนะคะก็อาจสิไล่อยู่ในห้องน้ำเนาะมูเจ้านอกจากน้อยเดี๋ยวให้ดู นะคะมูเจ้าค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โรงแรมคืนเท่าไหร่โรงแรมที่นี่เริ่มต้นนะคะคืนละ คืนละเท่าไหร่วะตะกี้จ่ายไป นะคะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นที่คืนละ มันมันขึ้นอยู่กับช่วงค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะราคาเริ่มต้นช่วงนี้เป็นช่วง low season เนาะราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทค่ะต่อคืนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าช่วง high season จังซี่ช่วงที่แบบว่าเขาเที่ยวกันคักๆจังซี่นะคะเนาะ high season คือเดือนไหนบ้างคะก็คือปลายตุลาจนถึง เมษานะคะจนถึงสงกรานต์จนถึงเมษา อันนั้นสิเอิ้นว่า high season นะคะถ้าเกิดว่าช่วงนั้นนะคะก็จะอยู่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทขึ้นไปต่อคืน เออเนาะ ใส่ชุดนี้ใส่ดูอ้วนทุกคนค่ะขนาดหนูผอมๆยังดูอ้วนเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณฮาน่าที่เข้าใจ
นางวัวเอีย
ชุดสม็อกค่ะปกติเออใครใส่ก็ดูอ้วนอีหลีอีหลี นะคะบอค่ะบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้อีหลีเนาะมื้อเจ้าเนาะก็บ่ผิดเนาะค่ะเนาะบางคนที่เพิ่นบ่ฮู้จังซี่แหมเพิ่นอาจสิบ่เคยใส่สุดจังซี่ เออ คุณจอยสวัสดีค่ะเออ อ่ะค่ะไอสติ๊กนั่งอยู่กับน้องบีมองนี้ได้ไปไว้อะ ได้เลยยังไว้
Yes.
บรรยากาศดีมากๆนะคะเจ้าค่ะบรรยากาศดีแฮง
ซื้อแล้ว Is a white.
พี่บีบ้านพี่จอยมีศาลที่วังทะลุ ไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมนะคะถ้าว่างเรียนเชิญพี่จอยวันวัน วันที่เก้ากับวันที่สิบนางบีติดงานค่ะพี่อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเดี๋ยวนางบีเดี๋ยวนางบีร่วมอนุโมทนาบุญไปนำกับพี่จอยนะคะ เออ
เมียเฮ็ดไลฟ์สดบ่
นางบีเฮ็ดไรสนไอ้สติ๊กเฮ็ดหนาขึมแท้นอบ่หนาขึมจังไดถึงนางบีด่า
มื้อนี้เมียบ่ด่า
มึงถึงกูด่าแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ที่มึงขายโกโก้กูกับบักแก้วนะ
ฮะ เออ
มึงถือกูด่าแล้ว
เออ
เรียบร้อยดี
เป็นเพจกูกูขายอยู่เพจกู
อืมเป็นเพจเพิ่นว่าซั่นขายอยู่เพจเพิ่นสั่งบ่จากอายเนาะ
กูอยากเฮ็ดกาแฟกับโกกู
เอาของกูไปขาย เอาของน้องบีไปขายแล้วบอกว่าของเพิ่น แล้วขายได้กันจริงๆนะคะมื้อเจ้าค่ะเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้วันเดียวบักสติ๊กกับบักแก้วขายของได้ตั้งบักหลายหมื่นน่ะ เมื่อเจ้าก็ได้เนาะแห่พากันแห่ไปซื้ออยู่เพจบักสติ๊กแหม ผู้ลางคนจังซี่สั่งซื้อกาแฟสั่งซื้อกาแฟสั่งซื้อเป็นลัง ซื้อเป็นลังไปเลยจังซี่นะโอ้ยจังแม่นคักอีหลี งึดแฮง <laughs> ซอยพัทยากลางเนินพับหวานวันนี้น้องบีไปร้านอะไรไม่รู้อ่ะร้านนี่ยังจำจำซื้อร้านบ่ได้ ร้องเพลงในไอสติ๊กว่าซั่น ร้องเพลงให้มันห้องไห้นี่สิถือกูทุบเอาอยู่เอาของน้องบีไปขายอ่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะบรรยากาศดีนะคะ สติ๊กดาวยั่ว สติ๊กดาวยั่ว นี่มันอยู่พี่มึงไม่สนใจกู
กูบ่สนใจ
Put up your microphone is too low because we cannot scream.
โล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 
อืม
นี่บ่
เบิ่งเป็นอย่างคันเฮ็ดแล้ว เออ นี่ปากไว้ยังสั้นแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เบิ่ง
ทุกคนทุกคนฟังไอสติ๊กบ่
<laughs>
เมียใส่อยู่ปากบอกใส่ไอสติ๊กใส่อยู่ปาก
อืม
เจ็บมาก
อืมอืม
คือสิมีปากบวมเด้
บวมแล้วเนาะ
กูบ่อยากมีปากบวม
เอ๊ะเงือดไหล
มื้อนี้เป็น holiday โรแมนติกผัวกับเมีย
อืม
รัก holiday
รักฮอลิเดย์
รัก holiday
ผู้ขี่กูเนี่ย
เออ รัก holiday เด้อ
รักฮอลิเดย์ว่าซั่นรักนอแต่อีหยังเฮ็ดจังซี่
มึงนี่รัก holiday กับกูอิหยังรักเนาะแต่
เอาอีหลี รักฮอลิเดย์ว่าซั่น
กูสิไลฟ์สดอยู่เพจกูด้วย
ไปไปไลฟ์สดอยู่เพจมึงไป รูปเป็นอย่างก็ตามแต่นะคะมุเจ้าค่ะคือคือนางบีจะบอกให้นะเอากล้องนางบีอะถ่ายรูปทุกอย่าง โทรศัพท์นางบีกล้องนางบีถ่ายรูปทุกอย่างค่ะแต่ว่าแต่ว่าอัน พอเอาถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะมุเจ้าค่ะ ส่งพากันส่งไปให้บักแก้วโอ้โหบักนั่นก็ได้ภาพเด็ดๆขนาดมันไม่ได้มามันยังร่วมมือกันทำงานนะเอาเจ้าค่ะ ส่งไปให้บักแก้ว บักแก้วใส่แคปชั่นเข้าไปโอ้ยนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่า โทรศัพท์เพิ่นพนามันถ่ายรูปบางงามว่าซั่น แต่ห้างเถื่อเขาก็เอาเครื่องเขานั่นแหละถ่ายไว้เจ้าค่ะแต่ก็บางครั้งนะคะเอาเครื่องนั่งบีบัดนี้เพิ่นบอกว่าอันโทรอัน เอียงก็ นึงหันนังบีว่าอย่างลืมซ้ำนะคะพอดีแนมขึ้นบนท้องฟ้านะคะร่วมมือกันกับปลาแก้วเมื่อเจ้าค่ะ เอาของกูไปขายพร้อมบัดนี้ เฮ้ย ชอบคลิปไอ้สติ๊กตอนพับผ้าว่าซั่น
ชอบอีหยัง
Your clip when you พับผ้า throw up the clothes พับผ้า
อ้าว
is called
yes เฮ็ดดีบ่
เฮ็ดดีบอว่าซั่น เอ้า เมื่อเจ้า อ่ะ ว่าจังไดนี่ละออจ้าคุณนับดาวขอบคุณนะคะละออไปว่าสวยคำนี้นางบี รู้
Oh my god สวยมาก
สวยมากว่าซั่นไม่ต้องเห็นไหมมึงไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงภูเก็ตแล้วบัดนี้
ฮะ
not need to ไปภูเก็ตแล้ว
เออมาพัทยา
แม่น
ไปเที่ยวอยู่พัทยา
พัทยาที่สวยๆแบบนี้ก็มีเยอะ ภูเก็ตก็สวยค่ะแต่ว่ามันต้องใส่เวลาไปเช็คอิน ขับรถจากบ้านไปสนามบินไปเช็คอินทา ต่อรถจากสนามบินอันนี้อยู่ อยู่พัทยาขับรถมาปั๊บเรียบร้อยดีนะคะมุเจ้า ชอบแก้วครับชอบดูแก้วน่ารัก มูมันอ่ะอีน้องทรยศ อีหลีค่ะ From America Hello both of you สวัสดีค่ะ นะคะ หิวแล้วบ่
หิวมาก
หิวมากเลย มีอย่างเนี้ยที่มึงบ่หิว
กินกินอาหารกินอาหารอยู่นี้กับเมีย
อืม เออ
กับไปกิน dessert ด้วย
กิน dessert อยู่ใส่
dessert หอย
อยู่ใส่ บอกแล้วก็ได้มีหอยให้กิน
บ่เป็นหอยทะเลเด้อ
หอยทะเลแหละแซ่บ
เออ
มึงสิกินหอยหยัง
หอยเมีย
หอยเมีย
เออ
แซ่บบ่ล่ะ
ว้าเค็มมาก
<laughs>
<laughs> เล่น เค็มมาก
บักห่า เค็มมากว่าซั่น อันนี้อย่างนี้
อีหยัง
อันนี้แม่ เบิ่งเมนูกันนะคะมื้อเจ้าค่ะ คุณออนสวัสดีค่ะ <laughs> ทุกวันนี้คือพูดติดลงท้ายด้วยมากคือให้สติ๊กไปแล้วอืมบักสติ๊กมากจริงหิวมาก หิวมากอหย่างก็ตามแต่ ปาดไอไอสติ๊กอันนี้เป็นตะกินเนาะ
You want sit there? Can sit here, right?
อือ
Can sit here, right?
ทะเลย่าง อยากกินจังเลยอ่ะ ไอสติ๊ก อยากกินอันนี้อ่ะ
Oh my god. Wait. มึงสิซื้ออะไรกับบ่กิน
เอากับมันอยากกินเนาะสิเป็นหยัง
You not order the ทะเลแล้ว
ไออยากกินทะเลด้วย you you order อีหยังเอา
Cheese.
ชีส
Cheese อีหยังสิฮัก
สี่ห้าชีส
มึงสิฮัก
เออ
Cheese กับฮัม
หำ
ฮัม
หำอีหยัง
ฮัมภาษาอังกฤษ
อีหยังหำ
ฮัม
แฮม
แฮม
บักฮาหำออเดอร์หำมาสั่น
ชีสกับแฮม ชีสกับฮัม
แฮม
แฮม
เออ
กับหมู กระดูกหมู
หมู อีหยังกระดูกหมู
rib
เออ กระดูกหมูว่าสั่น
ribs กระดูกหมู
อยากกินไอ้นี่นำออเดอร์ให้แน่ดอก
กับอีหยังนี่ but มึงซื้ออีหยังแล้ว
ใส่
What you order?
กูซื้อกูซื้อผัดไทย เอ้ย ผัดวุ้นเส้น
อีหยังอีก
นางบีสั่งผัดวุ้นเส้นผัดวุ้น
หมูเส้นกับอีหยัง
วุ้นเส้น
วุ้นเส้น
กับข้อหมูย่าง
หมูอีหยัง
นี่มีข้อหมู อันนี้
ไล่แล้ว
อันนี้น้อยน้อยอันนี้บ่ หลาย
Let's see when is coming. กูบ่กินอาหารทะเลเด้อ
เป็นหยัง
มีหอยแล้วอยู่บ้าน
อยู่ใส่
อยู่ข้างเก่งมึงหานี่
<laughs> นี่อันนี้บ่แพงทำนี่
You see the ดาวใหญ่สีขาว
เขาไม่ได้เรียกว่าดาวใหญ่สีขาว เขาเรียกว่าดวงเดือน
ดึงดวนหนึ่งดวน
ดวงเดือนเนี่ย
ดวงดวน
อืม
ดวงดวน
อืม
ดึงดวนดึงดวนดังดวน
ดวงเดือน แม่น ดวงเดือน
ดาวใหญ่สีขาว
เอาแฮมนะมุเจ้าค่ะ โกโก้นังบีแซบหลายจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เขาของน้ำโล่งมันซะแฮมบักสติกบอกว่า
ทุกคนหูบ่ ดาวใหญ่สีส้มไปนอนแล้วดาวใหญ่สีขาวออกแล้ว
หำ มันบ่แมนดาวใหญ่สีส้มดับดูซิมือเจ้าค่ะ ดาวใหญ่สีส้มไปนอนว่าสันดาวใหญ่สีส้มของบักสติกนั่นก็คือดวงอาทิตย์นะคะ บอกว่าดวงอาทิตย์ไปนอนแล้ววันนี้มีดาวใหญ่สีขาวขึ้นมาแทนว่าสันดาวใหญ่สีขาวของบักสติกนั่นก็คือดวงอาทิตย์เอ้ยดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ อุ้ยมีราดหน้าด้วยอ่ะ ยำทะเลด้วย อยากกินหมดเลยอ่ะ อยากกินทุกอย่างเลย
Hmm?
อยากกินอีก
Up to you, but it's too much, I think.
ไอสติ๊กก็ต้องให้น้องบีกินน้ำตัว ไอสติ๊กต้องกินกับน้องบีด้วยอุ้ยดูสิอันนี้ก็น่ากินไอสติ๊ก
Hmm?
ลูกอันนี้ก็แซ่บเลยดิ
ทำไมมันไม่ถูก
ดู But I not want กินกุ้ง
ขออนุญาตได้ไหมคะพอดีว่าอาหารของคุณบีจานมันใหญ่กว่าที่
อ๋อโอเคค่ะได้เลยค่ะได้
You want to sit there?
ได้ ได้ไปนั่งมองโต๊ะใหญ่อู้ดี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 ค่ะ อืม โกโก้ชาเขียวทรงใส่น้ำแซ่บคักเอาทรงมันก็ต้องทรงใส่น้ำตัวเอี้ย
Please.
บ่ทรงใส่น้ำได้จังไดมันก็ต้องทรงใส่น้ำ
ไม่เป็นไรค่ะคุณสเต็กลุกเลย
<laughs> โอเค
มันต้องทรงใส่น้ำได้เอี้ย
ขอบคุณครับ
เจ้าสิทรงใส่ขี้ดินติ <laughs>
Sit next to you บ่
โอ้ บ่อยากนั่งกับกูก็ไปนั่งพูดลงไปเกียกขี้ดินซ้ายพุ่นเด้อ
No, I mean I can be in the front of you though.
เป็นหยัง นั่งกับกูบ่ได้บ่อยากนั่งกับกู
Romantic อยาก ฮะมึงกินกินผู้เดียวกูกินผู้เดียว
นี่เห็นบ่ หนูขอเมนูด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ฮะ
มึงกินผู้เดียวกูไปกินผู้เดียว
เออเออพุ่นพุ่นพุ่นไปปูสาดกินอยู่ทั้ง ขี้ดินพุ่นเด้อ อยากไปกินผู้เดียวว่าซั่น
ขอบคุณครับ
ป้าเด้อเจ้าค่ะ
โอเค
โกโก้ขายดีขายขายสวัสดีค่ะนางบีกาแฟนี่หมดอีกแล้วค่ะแซ่บแซ่บหลายๆ คุณคำปอยสวัสดีค่ะ
You want more pillow now?
จ้ะ
Behind you.
แบบนั่งสบายค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะโอ๊ย
ดีบ่
คุณค่ะ ขอบคุณค่ะดีดีดีแฮงอู้สบาย
มีบอส
ครับโอเค
อันนี้ต้องเอาตีหัวมันเลย
ขอบคุณครับ <laughs>
ไอ้สติ๊กก็เอาไปกินไปเลยถ้าเกิดว่ากินไม่หมดเราก็ขึ้นไปกินบนห้องก็ได้ เนาะเนาะไอเนาะ
อหย่างดูอห ย่าง นะ
If we cannot finish we เอาไปขึ้นกิน on the room
Room?
later มึงอยากหิวอีก
Up to you, you can eat.
อีหลี ป้าดนี่มีฮอตซุปพร้อม อู้อยากกินบดซูยางเลยอ่ะตอนเนี้ย
โอ้
เพราะว่าตอน
มึงอยากกินหลาย
เพราะว่าอยากกินอะไรแล้วเนาะ เพราะตอนนี้นางมีไม่ได้กินกล่องดำทอง บ่ได้กินกล่องดำท้องค่ะ
เป็นหยัง
เพราะว่า อยากกินไง อยากกินเพื่อที่นางมีอยากจะกินเพราะว่า
บ่ยันอ้วนบ่
เข้ามาพักผ่อนเนาะสิแม่ยานอ้วนได้เห็นอย่างกาแฟกาแฟแห่งสีก็มีระบายดีท็อกออกนะคะมื้อเจ้าค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่กินน้ำกินน้ำให้อิ่มแล้วก็ยกเลิกออเดอร์กับข้าวเด้อ
โอ้ย
Thank you.
ดีกว่าดีค่ะ
กินน้ำให้อิ่มก่อนค่ะแล้วก็ยกเลิกออเดอร์กับข้าวว่าซั่นนะ กินน้ำก่อนค่ะ อู้แซ่บ
อหย่างเซอ
น้ำ น้ำไม่มีหลอดอยู่ได้ไอ กินข้าวค่ะ
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
เปิดเลยนะคะคุณสติ๊ก
เปิดโลดเปิดโลดจ้า
ค่ะ
นางบีทองแล้วจ้ามูเจ้าจ้า <laughs> เบ้าหามันเป็นชุดค่ะมันเป็นชุดเห็นบ่ใส่ไปแล้วมันก็พองๆ
สัวบ้าน
เนี่ย มันสม็อกตรงนี้ด้วย
ยอสัว is บ้านเด้
มันสม็อกตรงนี้นะคะเมื่อเจ้าขา เจ้าลองซื้อสุดคือนางบีใส่เบิงเด้อแล้วเมื่อเจ้าสิเข้าใจ
มึง
มันกับเบิงคือคนทองอีหลีแล้วเนาะ
ซื้อซื้อนี่อยู่นี่มือนี่บ่
มันก็ดูเหมือนคนท้องจริงๆ
ซื้อนี่อยู่นี่มือนี่บ่
แมนแมนแมน
ซื้อสัวมือนี่บ่
แมนเสือมือนี่ซื้อบ่บ่ได้เอาสุดมา
ตัวแนมึงบ่ซื้อสัวให้กู
มึงอะบ่อยากเอา แม่นบ่ เป็นแต่ทุบมันนี่หลีเด้ วันนี้น่ารักขอบคุณนะคะ
เป็นโรแมนติกเด้อ
ตอนนี้ยังบีอยู่
ทริปโรแมนติกเด้อ
อือฮึ
ทริปทริปโรแมนติกเด้อ
เออ
บางกล้อง
โอ้ยบ่เป็นหยังค่ะบ่ได้บัง
ให้คุณเบียร์
โอเคซิมก่อน
ซิมค่ะ
ซิมก่อน
ซิมสองขวด
ซิมหนึ่งกวดก่อน
เอาละค่ะเป็นสลัดค่ะ
ดีบ่
ดีดีดี
เอามาซิมกับไอซีที
โอ้ยจะสีซิมถอดเทโลด
แย่งแย่งเมีย
มึงบ่มากีกแต่กูชอบ
Yes, I can.
กินได้ไหมคะคน
กินได้
Can.
หวานไหมคะหวานไหม
Yes.
เป็นคนไม่ชอบดื่มนะคะคุณคริส
Thank you.
ไม่
งั้น
ไวน์หวานของเขา ต้อง
อ๋อ
อันนี้ถ้าเกิดว่าตามความเห็นของสติ๊ก อันนี้เขาจะบอกไม่หวานเลย
ขอบคุณครับ
ถ้าหวานของเขามันจะต้องเหมือนเหมือนไวน์ไทยเราอะ
โน่นเขาน้ำตาล
คือจังสปายจังสี่แหมอืม
อ๋อ คล้ายๆแบบ สาโทบ้านเราที่แบบออกหวาน
แมนคือจังสาโทจังสั่นเลยนั่งถึงถึงสิว่า
He's but he's
คือบบอกว่าสิมาจะได้ซื้อมาฝาก
หวาน เออ
it's sweet a bit this one.
ฮะ
It's sweet too.
แต่ได้อยู่
โอ้ยมึงอย่าสิบอกเออนะคะสติ๊กเขาเป็น
Not too sweet, but it's sweet.
ความหวานของสติ๊กนะคะ
Thank you. ขอบคุณครับ
สติ๊กกินไวน์ถ้าเกิดว่าความหวานของสติ๊กนะคะเมื่อเจ้าขาสติ๊กจะต้องหวานระดับเหมือนสปายบ้านเฮาจังซี่นะ
Yeah.
เขาถึงจะบอกว่ามันเป็นไวน์หวาน นั่นก็คือ อ่า สติ๊กกินไว้ไว้ตอนนั้นตอนนั้นเขาไปใส่
มึงชนแก้วกับกู
ยาฟาว ตอนนั้นไปออสเตรเลียนะคะไวน์ออสเตรเลียมันสิเป็นของของอหย่างฮึ
แซ่บมาก I don't know, but he's really sweet.
เราก็ มันหวานแห้งนะคะมันเจ้าขา มันหวานเลยนะคะ
And it's บ่แพงเด้
มันบ่แพงดอกแล้วบัดนี้เรามักจังสั่นไปเลยเออเอาส้นแก้ว
สันแก้วเด้อมีรักให้เมียกู อีหยังเฮ็ดปากจังซี่
อ้าวนี่กูเจ็บนี่มองนี่นี่
เออกูบอกแล้วบอกอีก ชนแก้วเด้อมีรักให้เมียกูเด้อ อิหยัง
อีหยัง
เอ้ากูเห็นหน้ามึง
นางกูเฮ็ดอีหยัง กูบ่ได้เฮ็ดอีหยังซ้ำ
เฮ็ดดีๆ
กูบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย
ชนแก้วเด้อผัวมีรักให้เมียเด้อ
เฮ้ย the bird
อิหยัง
นก
เอ๊ะอีห่านี่
อีหยัง
เห็นปากมึงเละยินชี
ใส่ กูบ่ได้บอกอีหยังเลย
บ่มีนกอีห่า
มีนกมันบินไปแล้ว
มึงมึงบ่อยากกูเห็น
อีหยังพูดมัน
เฮ็ดดีๆบอกด้วยชนแก้ว
ชนแก้วค่ะ
มีฮักให้เมียเด้อ
เออ
มึงมีฮักให้กูบ่
เออ
เออ อย่าเฮ็ด
เฮ็ดอีหยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
อันนี้ลาพวังนะ
ป๊าด ขอก้อยเนื้อน้ำเด้อจ้ะ
ก้อยเนื้อ <laughs> ไม่เบื่อเหรอคะ
บ่แนวแซ่บเนาะป๊าด
เบื่อนะบ้านเฮา
มื้อเจ้าค่ะพากูมากินอีหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยคุณแม่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
สนใจอยู่ สนใจ โกโก้อยู่ลาวมีขาย
Thank you.
บ่มีจ้ามีมีอยู่ลาวมีอยู่
Thank you.
เบิ่ง อีหยังนี่สติ๊กเอาให้กูถามเนี่ยอันนี้อีหยังนี่
Cheese. Guacamole. อันนี้ guacamole อันนี้ feta อันนี้
ไข่
Hummus
อันนี้ไข่บ่
is Greek this one I think บ่
อันนี้อีหยังนี่
Hummus อันนี้บ่เป็นไก่ is cheese อีห่านี่
ไข่ ชีสอีหยังจังซี่ มันมีอีหยัง
Is uh, like mozzarella no?
อ่ะให้กูถามในอยถอดอันไหนนี่ให้ให้กูกินอีหยังนี่
They said hummus, mozzarella, feta, guacamole,
เอ้า
ฝรั่งปัง
อีหยังก็
ฝรั่งปังนี่
ใส่
ฝรั่งปัง
เขาไม่ได้เอิ้นฝรั่งปัง
หอมมากหอมฝรั่งปัง
เขาเอิ้นขนมปัง
ฝรั่งปังหอมมาก
ขนมปังบ่แม่นฝรั่งปัง อันใดกูกินได้ในนี้ which one does
อ่ะมึงบอกกิน
อันใดกูกินเป็นเอา
มึงบอกกิน
which one does I can กิน
You can eat the grass.
เบิ่ง
This ham
บ่แม่นสิกินได้แต่ผักบ่
ham มึงกิน ham กู ham นี่
หึ
ham
เขาไม่ได้เรียกหำสติ๊กเขาเรียกว่าแฮม
ham
แฮม
ham
บักอันนี้เอิ้นหำ
Oh my god หิวมาก
หิวมากก็กินไปมากๆ
คือสิเฮ็ดรูปก่อน สวยมาก อยากเฮ็ดจั่งซี้อยู่บ้านกู
เศร้าเว้า
คือสิซื้อฝรั่งปัง
มึงเพิ่นถ่ายรูป ที่รูปกูมึงไม่เห็นจะถ่ายเลยนะไอ้ห่า
เบิ่ง
เอาอีหลีเด้ กูงึดไหล
ดีมาก
ดีมากนะจ๊ะ รอไอ้สติ๊กไลท์ค่ะจะสั่งโกโก้โอ้ ได้ค่ะสติ๊ก someone said when I stick will do live she want to buy โกโก้ with you
อังอิหยังเป็นจั่งซี้
หึ
อิหยังเป็นบ่ดี
โอ้ยจักว่าอีหยังบุ
อย่าพูดมือ
อืม
โอ้ my god สวยมาก
อืมสวยมากอีกแล้วเอามือเจ้าขา เดี๋ยวเดี๋ยวอันนางบีไล่ใหม่เนาะเนาะเดี๋ยวนางบีไล่ใหม่ค่ะตอนนี้กินข้าวกันก่อนเนาะค่ะมือเจ้าเนาะเดี๋ยวนางบีรออาหารนางบีมาค่ะ รออาหารนางบีมา มันมีอย่างกูกินได้เนี่ยนี่อันนี้ผลไม้อะมากูสิกินผลไม้ อืม ไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาใหม่